ป๊อปมากินข้าวแล้วแหละแต่ว่า พอนึกไปลืมพูดอีกหลายเรื่องเลย ก็คือ เรื่องกฎของหอเนาะกฎของหอก็เหมือนหออื่นๆนะหอในกรุงเทพอะห้ามผู้ชายขึ้นหอผู้หญิงห้ามผู้หญิงขึ้นหอผู้ชายประมาณนี้ผู้ปกครองอะไรเงี้ยน้องชายเนี่ยก็ขึ้นไม่ได้ แต่ว่าที่ดีกว่าก็คือ เราสามารถเข้าออกหอกี่โมงก็ได้ แต่ว่าประตูรถอะมันจะมีประตูรถกับประตูคนเดินใช่ปะ ข้าวไม่สุก คือมันจะมีประตูรถกับประตูคนเดินใช่ปะประตูรถอะจะปิด4 ทุ่ม แต่ประตูคนเดินอะไม่ปิดก็คือเข้าออกได้ตลอดเพราะว่าเป็นระบบสแกนหน้า ระบบสแกนหน้าก็แบบถ้าเป็นคนไหนก็เข้าออกได้ตลอดอยู่แล้ว สามารถแบบสแกนหน้าเข้าได้เลยกี่โมงก็ได้ มันก็เป็นข้อดีนะแบบ ของมธรู้สึกว่ามออื่นทำไม่ได้ <laughs> แล้วก็ อย่างที่แบบว่าหลัง4 ทุ่มพอมันไม่มีของกินอ่ะเราก็สั่งของกินมาก็ได้นะ แต่ว่า ถ้าสั่งหลัง4 ทุ่มอ่ะเราต้องเดินออกไปเอาหน้าประตูหอ ซึ่งหอมีหลายประตูมากกว้างมากนี่ก็คือแต่ว่า หอ F ก็จะมีหอ F หอ M ก็จะมีประตูของเขาหอ C ก็จะมีประตูของเขาหอ B ก็มีประตูของเขาก็คือมีหลายประตูมากให้เขาไปส่งตรงหน้าประตูแล้วก็เดินไปเอาประมาณนี้ เล้งแซ่บ กฎก็น่าจะมีเท่านี้นะเพราะว่า <laughs> ไม่รู้อ่ะเขาไม่ได้บอกกฎคือมันไม่ต้องแบบ อย่างจุฬาอะไรเงี้ยเขาต้องเก็บคะแนนทำความดีอะไรอย่างเงี้ยแบบ คือคะแนนแต้มจิตสาธารณะอะไรเงี้ยแบบไปทำเก็บแต้มเพื่ออยู่ต่อหรือทำผิดกฎโดนหักคะแนนไม่อยู่ต่ออะไรเงี้ยไม่มีอ่ะ นอกจากจะแบบทำผิดกฎหมายนี่อาจจะแบบเป็นเรื่องของมอละไม่ใช่เรื่องของหอนะ ลืมบอกทุกคนว่าจริงๆอ่ะมันมีหอ E ด้วยนะหอ E หอ F หอ M หอ C หอ B ใช่ไหมหอ E เนี่ยตอนนี้เขา turn ไปเป็นของนักศึกษาสาธิตโครงการพิเศษไปแล้วก็จะเป็นน้องๆมัธยมเนาะ โอเคค่ะสำหรับคนที่ถามถึงราคาหอพักเนาะราคาหอ F7 ที่ป๊อปอยู่นะคะเป็นห้องที่มีแอร์แต่ว่าเป็นห้องน้ำรวมนะคะตกเดือนละ 1,200 บาทนะคะก็คือรวมเดือนหนึ่งอ่ะเป็น 6,000 แล้วก็มีค่าน้ำอยู่ที่375 บาทต่อเทอมนะคะแล้วก็เป็นค่าเน็ตอยู่ที่625 บาทต่อเทอม ค่ะซึ่งเน็ตนี่เราสามารถถ้าเกิดเราเหมาห้องหรือว่าแบบว่า นัดเพื่อนให้ครบ4คนแล้วก็แบบจะไม่เอา Wi-Fi เนี่ยก็ต้องบอกเขาแต่ว่าก็ต้องรวมเพื่อนให้ได้4คนแล้วก็มาอยู่ห้องเดียวกันแต่ก็สรุปคือว่า ถ้าเป็นห้องแบบป๊อปเนี่ยห้องที่มีแอร์แต่ว่าเป็นห้องน้ำรวมเนี่ยก็จะตก 1,200 บาทต่อเดือนหรือเทอมละ 6,000 นั่นเองไม่รวมค่าเน็ตกับค่า Wi-Fi ต่อไปถ้าอยากได้ห้องน้ำในตัวแล้วเป็นห้องแอร์ด้วยเนี่ยก็จะราคาเนี่ยก็จะขึ้นมา100 บาทก็จะจาก 1,200 เนี่ยก็จะเป็น 1,300 บาทนะคะ ต่อเดือนนะแต่ถ้าเป็นต่อเทอมก็คือจะ 6,500 บาทค่าน้ำค่าเน็ตก็เหมือนเดิมค่ะต่อไปเนี่ยมันก็จะมีหอ F 3 4 5 ที่เป็นห้องพัดลมห้องพัดลมเนี่ยถ้าเกิดเป็นห้องน้ำรวมเนี่ยจะตกเดือนละ900ถ้ารวมเป็นเทอมก็คือ 4,500 บาท ค่าน้ำกับค่าเน็ตคิดว่าน่าจะเหมือนกันแต่ว่าแบบเราไม่มีข้อมูลตรงนี้เนาะแต่คิดว่าคงไม่ต่างกันนะคะต่อไปเป็นห้องพัดลมแต่ว่าเป็นห้องน้ำในตัวเนี่ยจะราคาอยู่ที่ 1,000 บาทต่อเดือนแต่ว่าพอเป็น5 เดือนเทอมนึงก็คือราคาอยู่ที่ เท่าไหร่นะ5,000 <laughs> เออ5 เดือนเดือน1,000 บาทก็คือ 5,000 บาทต่อเทอมนะคะ ห้องพัดลมห้องน้ำในตัว 5,000 บาทต่อเทอมเนาะ ราคาเน็ตกับ Wi-Fi ก็เหมือนเดิม ซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็จะเป็นคิดค่าไฟแบบมิเตอร์นะคะ ซึ่งเราก็ไปหาร4กันเอาเองกับ mate ของเรา ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูหอ C ของเพื่อนเรานะคะ เดี๋ยวพาไปดูหอ C แล้วก็จะบอกราคาหอ C ด้วยนะคะ
2,000 years later.
เนี่ยค่ะ เราก็กำลังจะเดินจากหอเราไปหอ C เนาะ ก็คือหอเราอะศาลพระภูมิจะอยู่ข้างๆเลย แล้วก็สนามกีฬาอยู่ตรงข้ามนะคะ ก็เดินมาสุดทางก็จะมีป้ายบอกหอ C เนาะถ้าเลี้ยวขวาเป็นฝั่งหญิง เลี้ยวซ้ายเป็นฝั่งชาย ปลายทางก็คือจะมีลอสันอยู่ตรงทางแยกเนาะ เป็นเหมือนตัวแบ่งฝั่ง C ชาย C หญิงค่ะ ลอสันก็ปิดเที่ยงคืนค่ะ ตอนนี้เราเลี้ยวขวามาเนาะ เรากำลังจะไปหอ C6 กัน
มันก็ต้องล็อกเอง
ค่ะที่เห็นอยู่นี้เนาะก็จะเป็นสวนที่อยู่ใจกลางหอ C นะ ซึ่งจะมีหอ C สี่ตึกเนาะที่ล้อมสวนนี้อยู่ ตรงนี้คือ Viva City นะคะ
ป้าสวยเกิน โอ้โห
ก็คือตอนนี้เรารอเจ้าของหอลงมาเปิดให้นะคะเพราะว่า
อ่ะไปถ่ายคู่กับเพื่อน
เป็นระบบสแกนหน้า
ตอนนี้เราอยู่ที่
คนนอกจะเข้าไม่ได้นะคะ ต้องให้เพื่อนมาเปิดให้ ก็ใต้หอก็จะเนี่ยมีที่วางเหมือนหอ F เลย เดี๋ยวเราลองสแกนให้ดูว่าแบบถ้าเป็นคนนอกอ่ะ มันจะเข้าไม่ได้แบบนี้ พอเดินออกมาจากลิฟต์น้องก็จะเห็นว่ามีบันไดหนีไฟอยู่ข้างลิฟต์เลยนะคะ ออกมาลิฟต์มีสองตัวเนาะออกมาจะมีสองทาง ประตูห้องก็จะมีตาแมวนะคะ ถอดรองเท้าไว้หน้าประตูก่อน ก็มีห้องน้ำตู้เสื้อผ้าค่ะสองตู้ หอนี้ก็อยู่กันได้สองคน มีชั้นวางทีวี ตู้เย็นค่ะ
เออ
เตียงสองเตียงเนาะ ก็จะมีระเบียงสองระเบียง
โอ
อันนี้เป็นระเบียงแรกของเมดเยอะมาก
้
เป็นตึกที่ข้างล่างเป็นสวนเมื่อกี้ค่ะ
อยู่ทุกคน ขออนุญาตเปิด
ต่อไปก็จะเป็นระเบียงที่สองเนาะ ระเบียงที่สองก็จะ กว้างมากนิดนึงเอาไว้ตากผ้าได้ จะมีคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ตรงนี้
ร้อนแต่เนาะ ไปฝั่งนู้น
ก็จะมีตะแกรงที่โผล่ไปตรงโถงทางเดินที่เราเดินมาเมื่อกี้ได้ด้วยนะคะ
รีวิวห้องหรือว่ารีวิวใครรีวิวอะไร
ประมาณนี้นะคะตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้โอเคไหม
โอเคค่ะ
เตอนนี้เราอยู่กับพี่เต้เจ้าของห้องที่เรา insert ไปเมื่อกี้
ใช่ค่ะห้องรกนิดนึงนะคะ
ก็คือเป็นพี่เต้เป็นสถาปัตย์ด้วย
ค่ะใช่ของเลยเยอะมาก
แนะนำตัวหน่อย
ชื่อแตงกวานะคะอยู่ปี2กำลังจะขึ้นปี3คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาค่ะภาควิจัยเนาะ
ก็เป็นรุ่นพี่ในคณะนะคะแต่ว่ารู้จักกันที่โรงเรียนนี่แบบถามกล้องเอียงปะเนี่ย <laughs> นี่ถามก่อนหอนี้เป็นไงแบบ อยู่ตั้งแต่อยู่มาปลื้มอะไรสุดปลื้มเมด
อะไรอยู่มา ปลื้มใช่ปลื้มเมดใดๆคือปลื้มเมดมากแล้วก็ด้วยความเราอยู่ฝั่งนี้ด้วยมั้งแสงอาทิตย์อะมันก็เลยโดนฝั่งเนี้ยตลอด
อ่า
ข้อดีของมันก็คือตากผ้าแห้งแน่นอนไม่ว่าวันที่จะฝนตกเออแห้งกรอบแน่นอนก็คือโดนพระอาทิตย์โดนอากาศโดนความร้อนโดนเต็มๆแต่ข้อเสียคือร้อนที่หาย
แห้งกรอบ เราโดนด้วยผ้าไง
เออใช่ ใช่เพราะว่าเราก็โดนด้วยเพราะฉะนั้นอะอยู่หอในอะก็ดีนะแต่ว่าควรอยู่ฝั่งที่มันไม่มีแดดแต่ว่าความจริงเราเลือกไม่ได้นะคะเพราะเขาก็สุก
เลือกฟัง ใช่ใช่ใช่แต่ว่าห้องนี้จะอยู่ฝั่งไม่มีแดด
ใช่
ตากอะไรก็ไม่แห้ง
ใช่อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียส่วน ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้า mate ดีก็ดีไปเลยเพราะว่ามันเป็นห้องแบบสองคนนะเนาะถ้าแบบ
อืม
อยู่ใครอยู่มันแล้วเราอยู่กันได้อะก็โอเคไม่มีปัญหาแต่ว่าก็จะมีที่เพื่อนเคยเล่าให้ฟังว่าแบบเออ mate เป็นพวกไม่ชอบเปิดแอร์อะไรเงี้ยแต่ตัวเองเป็นคนขี้ร้อนอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นปัญหานิดนึงอันนี้ก็ถ้า mate ไม่โอเคจริงๆอะลองไปปรึกษากับป้ายามหรือว่าโทรไปคุยกับทรัพย์สินก็ได้ว่าเออขอเปลี่ยน mate ได้ไหมอะไรเงี้ยมันจะได้โอเคกันกว่า
อืมทีนี้พูดเรื่องแบบเรื่องเงินกันหน่อยมันประมาณเท่าไหร่หออันนี้หอซี
อืม C6 C6 จะจ่ายเป็นเหมาแบบเทอมก็คือจะเสียจำเลขกลมๆไม่ได้แต่ว่าเสียอยู่ประมาณเทอมละ13,000อันนี้ไม่แน่ใจว่ารวมค่าประกันหรือยังนะแต่ว่าถ้ารวมค่าประกันก็จะเสียอยู่ประมาณ13,000เกือบ14,000ประมาณนั้นแหละแล้วค่าไฟก็หารกันสองคนค่าน้ำเหมาค่าน้ำเหมาไปพร้อมกับค่าหอที่จ่ายไปแล้วนะแต่ว่า
อยู่ใน 13,000
ใช่อยู่ใน13,000นั้นแต่ว่าค่าน้ำไอ้ค่าไฟอ่ะเราก็จ่ายต่างหากเป็นเดือนเป็นเดือนซึ่งค่าไฟอ่ะมันจะหารกันสองคนก็
อืม
คือต่อให้ mate ไม่จ่ายแต่ว่าถ้าเราจ่ายก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันแยกบิลกันอยู่แล้วเขาจะแยกบิลมาให้เลย
อืมอืมก็ไม่ต้องไปทวงตังค์กัน
อันนี้ใช่ ไม่ต้องทวงตังกันอันนี้ก็จะเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของหอในค่ะ
แล้วค่า Wi-Fi อ่ะมีป่ะ
ค่าไวไฟมีแต่ค่าไวไฟก็จะเป็นค่าจ่ายเหมาใน13,000นี่แหละ Wi-Fi ก็โอเคใช้ได้แรงได้อยู่
อืม Wi-Fi ห้องหอเนี่ยจะดีกว่า Wi-Fi มออยู่แหละ
ใช่
ดีกว่ามาก
ใช่ถ้าเป็นไปได้ก็ยก ไปด้วย
ยกเราเตอร์ยกเราเตอร์ไปใช้
ยกไปเรียนใช่ยกแล้วก็ไปเรียนในห้องเพราะว่า Wi-Fi TU Wi-Fi TU Guest พูดได้เลยเหรอ
เออแบบ
TU Guest ไม่ไหว
พูดได้ก็พูดขนาดนี้นะ
กระจอกกระจอกแบบ
แต่กล้องบายบาย
อ๋อแล้วก็ bye bye โอเคบ๊ายบาย
เราพูดแต่ข้อดีอะตอนเนี้ยไม่อะไรแบบไม่โอเค
ข้อเสียก็พูดเยอะอยู่นะ ข้อดีเหรอ
เออ
ข้ออะไรนะถามข้อดีหรือข้อเสียอ๋อข้อที่บอกแหละว่าฝั่งเราอ่ะมันเป็นฝั่งแดดแล้วทีเนี้ยคือเวลากลางวันอ่ะมันจะร้อนมากๆคือถ้าเราไม่เปิดแอร์ห้องตอนนี้ห้องอ่ะออกจะอยู่ไม่ได้แน่นอนเพราะตายใช่
ข้อเสีย เพราะว่าที่ร้อน ต้อง
ก็คือห้องมันจะร้อนมากก็คือถ้าไม่เปิดหน้าต่างไม่เปิดแอร์อะไรเงี้ยอยู่ไม่ได้เลยซึ่งก็เปิดแอร์ก็ค่าไฟก็เด้งเร็วนิดนึง
เออ รถไฟ ค่าไฟค่อนข้างแพงหอใน
ใช่ค่ะ เอาความจริงเราว่าหน่วยมันไม่แพงนะถ้าเทียบกับหอนอกแต่ว่าเด้งไว
หน่วยไม่แพงแต่ เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย
ใช่
มิเตอร์ค่อนข้างหมุนไว
มิเตอร์เออหมุนไวมาก
ถ้าไปถ่ายแบบ insert มิเตอร์มันจะหมุน
ใช่ใช่ใช่มิเตอร์ค่อนข้างหมุนไว
หมุนไวนิดนึง เออใช่ใช่
ก็มันก็จะมีเรื่องที่ว่าแบบ ถึงจะใช้ไฟประหยัดแล้วแต่ว่าก็
ก็ยังแพง
ยังแพงอยู่แต่
ใช่อย่างเดือน
ก็จะดีอยู่อย่างคือไม่เท่าหอนอกเพราะว่าหอนอกหน่วยไฟมันแรงด้วย
จำที่เคยจ่ายแบบแพงสุดได้ไหมหรือไม่เดือนล่าสุดอะได้เท่าไหร่
แล้ว
เดือนล่าสุดจ่ายเท่าไหร่
เดือนล่าสุดประมาณ900ประมาณนั้น800 900
แล้วเคยมีแพงกว่านี้ไหม
เคย1,000มั้งกว่าเออใช่
อย่างนี้ก็คือเดือนล่าสุดอะแพงที่สุดตั้งแต่อยู่มาปีหนึ่ง
ใช่
780
700โอ้โหสี่คน
สี่คน
โอเคจริง
ก็คือคูณสี่อะก็เท่าบ้านหลังหนึ่งจ่ายปกติ
อืม อืมอืมอืมใช่
คิดข้อเสียห้องเธอออกอย่าง
อืม
คือสายฉีดตูดอยู่ฝั่งซ้าย
เออใช่ หอซีนะคะใครไม่ถนัดซ้ายบอกเลยว่ามันคือนรกของคุณเพราะสายฉีดตูดอยู่ซ้ายมือ
ฝั่งซ้ายโอ๊ย
แล้วไม่ได้เป็นแค่ห้องเดียวนะคะเป็นทุกห้องเป็นทุกหอเป็นทุกตึกค่ะ
เป็นทุกเป็นทั้งตึก อ๋อไม่แต่ว่าซีบางตึกอยู่ฝั่งขวา
แต่ก็ตีมะเนี่ย
ก็อย่างนี้วันนั้นอะไปที่ครัวจะครัวแล้วก็แบบขอพยายามเข้าไปเข้าห้องน้ำใต้หออะไรเงี้ย
เออ เออ
ช็อกเพราะว่าหอซีอะไรไม่รู้จำไม่ได้ด้วยซีนั้นอะสายฉีดตูดอยู่ด้านขวา
หรือว่ามันเป็นแค่สาย
ไม่ใช่แต่ว่าฉันอะเข้าห้องน้ำเกือบครบทุกซีแล้วนะ
ของกูอย่างเดียว ก็รู้เลยนะว่ามันเป็นคนยังไงรู้เลยนะ
เข้าห้องน้ำครบเกือบทุกซีแล้วแต่ว่ายังไม่ครบยกเว้นฝั่งชายไปนิดนึง
รู้เลย เออ อ่า
ก็รู้สึกว่าเจออยู่ฝั่งขวาแค่ตึกเดียวตึกเหลือที่เหลืออยู่ฝั่งซ้ายหมด
อืมอืมใช่
อะไรนะ
ถ้าเป็น
เออนั่นแหละประมาณนั้น
เออจำไม่ได้
อืมแต่เออ
แต่ส่วนใหญ่มันอยู่ซ้ายก็เตรียมใจเตรียมตัวมา
ใช่ ซึ่ง ใช่ซึ่งถ้าหอบีเราไม่รู้เพราะว่าเรากำลังจะย้ายอยู่หอบีแต่ว่าหอซีอะบอกไปเลยว่าถ้ากำลังแขนซ้ายคุณไม่ได้แข็งแรงพอเราบอกเลยว่าเราไม่แนะนำเพราะว่ามัน
อ่า
คุณเป็นผู้หญิงคุณเข้าใจดี step มันต้องแบบช้อนอะยังเข้าใจเขาว่าช้อนบอ
โอเค
นั่นจะช้อนหน้าหรือช้อนหลังไงยากคือกัน
โอเค
เป็นสั้นอะ
มีอะไรอีกมีผีไหมแบบมันเล่าลืออยู่นะ
มีพี่ไหม อ๋อ
ตำนานผีโดดข้ามตึกอะกูงงมากตำนานนี้คืออะไร
เออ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  ผีโดนความอ่ะถ้าเป็นหอนี้หรอไม่แน่ใจว่ามีไหมเพราะว่าเนี่ยไม่เคยได้ยินอะไรเลยแต่ว่าไม่หมายถึงว่าไม่เคยได้ยินเรื่องเล่านะแต่เคยได้ยินเสียง
อ่า
เสียงเคาะเสียงอะไรเสียงแบบ เสียงเหมือนเคาะประตูอะ
เพดานลั่นประตูลั่นไม้ลั่น
ไม่รู้ฉันไม่รู้แต่ว่าฉันอะเคยได้ยินแค่เทอมแรกแค่ช่วงแรกๆเลยแล้วแบบ
หลังๆชินเป็นเพื่อนกันแหละ
เหมือนเออ หรือหลังๆหรือหลังๆไม่ได้ยินแล้วก็ไม่รู้ หรือว่ามันยังดังอยู่แต่กูไม่ได้ยินเองก็แหละ
อ่า อ่า
ก็คือแรกๆอะได้ยินเป็นเสียงเคาะเหมือนเคาะประตูอะแต่ว่ามันก็ไม่มีห้องไหนแบบ เขามาเคาะอะไรกันเลยนะแต่ว่ามาเสียงอะไม่ได้มาจากประตูห้องเราแต่มาจากประตูห้องอื่นซึ่งไม่รู้ว่าห้องไหนแต่ว่ามันเป็นเสียงเหมือนเสียงแบบเคาะประตูอะแบบก๊อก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 ตอนตี 3ตี 4อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ยังไม่นอนใช่ปะช่วงนั้นอะ แล้วทีนี้ก็เหมือนกับว่าคือนี่เป็นคนไม่กลัวผีก็เลยกูก็เลยเปิดดูเลยค่ะว่าใครเอ่ยก็ไม่เจอใครจนเออ
ใครมา ก็คือทั้งชั้นคือโล่ง
ใช่ทางชั้นคือโล่งแต่ก็ได้ยินอย่างนั้นอะประมาณทุกครั้งที่เมดไม่อยู่ช่วงแรกๆอะเมดจะกลับบ้านบ่อยทุกครั้งที่เมดไม่อยู่จะได้ยิน
เออ
แต่ว่ามาปีสองก็ไม่ได้ยินละไม่ได้ยินอะไรละ
อ๋อ
เขาเป็นเพื่อนกันแหละ
ก็ไม่รู้ว่าเออไม่รู้ว่าหายเออ
แสดงว่ารับน้อง
ชินแหละ
เอออาจจะชินละอาจจะแบบเอออีนี่ไม่กลัว
อ๋ออีนี่คนเดิม
อีนี่ไม่กลัวไปดีกว่า
ลูกบ้านเจ้าเก่าเจ้าเดิมหน้าเดิม
เอ้ยกูเล่าเรื่องนั้นได้ปะเรื่องกิ่งอะ
กิ่ง
กิ่ง
อะไรอ่ะเล่าก่อนกูยังไม่เคยได้ยินเรื่องกิ่งอาถรรพ์อะไร
แล้วก่อนนะ กิ่ง <laughs> คือหอเนี้ยไม่รู้หออื่นเป็นหรือเปล่าแต่หอเนี้ยมันมีกิ่งอะกิ่ง
อ๋อ กิ่งสัญญาณเตือนไฟไหม
สัญญาณไฟเออ เป็นที่เรื่องลือกันหนักมากว่า C6 เป็น
อ่า
เหี้ยอะไรไม่รู้ <laughs> กิ่งเนี่ยคือมันอะเป็นระบบมันขัดข้องบ่อยแต่ว่าทีเนี้ยคือ mate เราอะอยู่เนี่ยมา4 ปีนางไม่เคยเจอเลย
อ่า
มีปีกูเนี่ยมาแล้วเจอเลยก็เลยแบบคืออย่างที่เคยเล่าไปว่าเจอครั้งแรกอะตอนปิดเทอมช่วงปีใหม่แล้วตอนนั้นอะมันไม่มีใครอยู่หอเลยนอกจากเราเพราะว่าเขากลับบ้านกันหมดแล้วทีเนี้ยกิ่งอะมันดังกิ่งสัญญาณไฟไหม้มันดังแล้วตอนแรกอะเราก็นึกว่ามีไฟไหม้หรือว่าอะไรแต่ว่าไม่เห็นควัน
สอง
ไม่เห็นควันแล้วก็ไม่เห็นประกาศไม่เห็นได้ยินอะไรไม่เห็นยามจะอะไรขึ้นมาก็เลยแบบก็เลยงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะแล้วก็เลยเปิดประตูออกไปดูข้างนอกก็ไม่ห้องอื่นอะก็ไม่มีใครออกมาเลยเพราะว่าแบบมันไม่มีใครอยู่เลยอะเก็ตปะ แล้วอารมณ์ตอนนั้นคือแบบเหมือนมันลางมากๆอะ
ก็เคว้งอยู่นะ
ใช่แล้วเนี่ยเป็นคนดูหนัง thriller sci-fi horror เยอะ
ก็ความมโนอะเนาะแบบ
แล้วที่นี่ธรรมศาสตร์อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นกูคิดอย่างที่สองคือ
คิดไปไกลสุดๆการยิง
ก่อการร้ายกราดยิง กูคิดเรื่องก่อการร้ายกูเลยชั่งใจอยู่ประมาณ 10-20 นาทีว่ากูควรจะลงไปหรือเปล่าวะคลิปมันจะยาวไปแล้วเนี่ยเราไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปตัดทีหลัง
วัน โอ้ลองอ่านให้ตัวเองดู
โอเคนั่นแหละแล้วคือกูก็เลยลงจากแล้วห้องกูอยู่ชั้น8แล้วคือพอกิ่งมันดังอะลิฟต์มันก็ใช้ไม่ได้ใช่ป่ะเพราะว่าลิฟต์มันจะตัดอัตโนมัติเลยแล้วทีเนี้ยกูก็ลงจากชั้น8ไปแล้วกู
ด้วยบันได
โดยบันไดแล้วด้วยความในหัวกู กิ่งมันดังแต่ว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น กูควรระวังตัวไหมหรือว่ายังไงดีสักหน่อยไหม
แบบ มีคนร้ายอยู่ถือปืนอยู่แถวนี้หรือเปล่า
เผื่อมันมีคนร้ายถือปืนกูก็เลยเอาขวดน้ำขนาด3 ลิตรลงไปด้วย นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ3 ลิตร กูก็เลยถือลงไป แต่เพื่อที่จะถ้ากูเจอคนร้ายกูจะได้เอาเนี่ย ทุบหัวมันอย่างนี้ งัดคอมันขึ้นอย่างนี้เข้าใจปะ
เออ เออ
กูดูไซไฟมากูก็มีทักษะประมาณนึงโอเค
เออ
แล้วคือขวดอะมันว่างเปล่าเลยแล้วกูก็เดินถือลงไปด้วยจากชั้น8ลงไปชั้น1แม่ไปเห็น
อืม
นายามคุณพี่ยาม
อ่ะค่ะ
เดินลอยหน้าลอยตาแบบไม่มีอะไรเดือดร้อนกูก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะเสียงกิ่งมันดังอ๋อไม่มีอะไรค่ะมันขัดข้องเฉยๆแล้วก็ลงมาจากชั้น8แล้วประเด็นคืออ่ะกูถือขวดน้ำมาละเอาไงดี
เดิน เหมือนไม่มี อืม ไหนๆก็ไหน
ไหนๆก็ไหนๆละเติมน้ำ3 ลิตร3 ลิตรเน้นมา3 ลิตรกูก็เติมน้ำ3 ลิตรแล้วกูก็เดินขึ้นไปบนชั้น8เพราะว่าลิฟต์ยังตัดอยู่
ๆเออ
ยังใช้ลิฟต์ไม่ได้
โอ้ก็เป็นการเวท
ใช่แล้วทีเนี้ย
เวทเบา
ไอเหตุการณ์ครั้งนั้นอะกูไม่รู้ว่ามีใครอยู่ด้วยไหมแต่กูน่าจะเจอคนเดียว
ๆอ๋อเพราะว่าไม่เจอใครเลย
ใช่เพราะไม่เจอใครเลยระหว่างทางที่แบบเดินลงบันไดไปอะก็ส่องทุกชั้นก็ไม่เห็นมีใครเดินออกมาเลย
น่ากลัวนะถ้าไม่เจอใครอ่ะ
แล้วทีเนี้ย ใช่ แล้วทีเนี้ย
ตอนนั้นกี่โมง
ตอนนั้น9 โมงแม่
9 โมงเช้า
แล้วกูเพิ่งหลับ
อีนี่ไม่ตื่นนะ
แล้วกูเพิ่งหลับไปตอน6 โมง
เออเวลาเด็ก
แล้วกิ่งดัง9 โมงใช่แล้วทีเนี้ย ทีนี้อ่ะมันก็มี
กูโกรธนะเป็นกูกูโกรธ
ประเด็นอีก
อ่ะ
คือ
อืม
เพิ่งดังไปเมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนมั้ง
อีกแล้ว
อีกแล้วตอนนั้นอะทุกคนอยู่เมทฉันอยู่
อ่ะ อ่ะ
เมทฉันก็ตกใจมากเพราะอยู่มา4 ปีนางไม่เคยได้ยินนางก็แบบมาปลุกฉันคือฉันน่ะนอนอยู่ฉันอะไม่สนใจเลยฉันอะได้ยินแต่ว่าฉันไม่สนใจแล้วแต่คือเมทอะมาปลุกว่าแตงแตงกิ่งไฟไหม้มันดัง
ไม่เคย บอกไฟไหม อ่า
กูก็แบบอ๋อ เออแล้วกูก็นอนต่อแบบไม่สนใจ mate กูอะก็คือกระตื้อวูวนมากเออ
เก็บสำเนาบัตรประชาชนสำเนาบัตรทะเบียนบ้านออก
ก็ไม่ขนาดนั้นก็ไม่ขนาดนั้นก็คือนางก็ไปชะโงกหน้าดูแบบแล้วคนอื่นอ่ะคนห้องอื่นอ่ะเขาก็มาชะโงกหน้าดูเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นวะเออ
ทุกคนเปิดประตูมาว่า
ใช่ใช่ใช่
ต่างจากวันปีใหม่ที่มึงอยู่ทั้งหอคนเดียว
ใช่ ใช่ก็ใครอยู่46ก็ถ้าสัญญาณไฟดังก็ มันคิดมากถ้าไฟไหม้จริงๆก็ค่อยกระโดดลงจากตรงนี้
ก็ตาย ไม่จริงๆมันไม่โอเคมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
เออคือ
ถ้ามันเกิดจริงๆอ่ะกูจะรู้ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามันมี อะไรอันตรายเกิดขึ้นจริงๆอ่ะข้อเสียของมันก็คือเราจะไม่รู้เลยนะว่ามันเกิดขึ้นจริงเพราะว่าข้างล่างนะคะอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็จะมีแจ้งใช่
ใช่เออจริงๆมันจะต้องจริงๆปกติมันจะมี SMS เข้าอยู่แล้วถ้าเป็นหออ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่ว่า
เออแต่ว่า ถ้าขัดข้องก็น่าจะแจ้งด้วยเพราะตัวเองก็มีเบอร์อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
อืม แต่ว่าเท่าที่คุยกับหออื่นมาหออื่นไม่เป็นเป็นแค่หอนี้
อ๋อ แล้วคือ
46
เราอยู่มา2 ปีแล้วเจอ2 ครั้งด้วยซ้ำอ่ะเออมันก็เลยรู้สึกว่าอาจจะบ่อยแต่ว่า
อืม แล้ว mate กูอยู่4 ปี mate กูเพิ่งมาเจอปีนี้กูงงมากเออ
เออ ใช่ใช่มันอาจจะเป็นอย่างนั้นอืมนั่นแหละ
อืมนั่นแหละค่ะ
มีอะไรอีกก็กลางคืนก็มีลอสันเนาะอยู่ใกล้
ใช่เออหอในไม่มีเวลาปิดนะคะ
ๆอ่าบอกละ
ก็คือเข้าเออเข้าออกตามสบายนั่นแหละมีลอสันแต่ว่าลอสันปิดเร็วลอสันข้อเสียคือลอสันเซเว่นปิดเร็วมากปิดช้าสุดคือบิเต้ปิดตี
เฮ้ยบอกหรือยังวะ ลืม
2แต่ก็เร็วมากอยู่ดีใช่
ใช่ จริงๆ 4 ทุ่มนี่มอเราเงียบหมดแล้วไม่ใช่แค่โซนหอใน
ซึ่งเออ โซนหอนอกด้วยเออ
โซนรอบมอนี่มืดหมดเลยแบบ4 ทุ่ม
ยังดีที่ข้างนอกเซเว่นยังเปิดแต่ในเนี้ยเซเว่นปิดหมดเลย
ใช่ ไม่ใช่แค่ในหอในนะในมอเซเว่นทั้งมอโอ้เซเว่นในมอถ้าโรงอาหาร
อืม
AC ทุกคนเซเว่นปิด 6 โมง
ปิด 6 โมง
5 โมง
กินดึกปิด3 ทุ่ม
นี่ใครนัดกันตีกันหลังเซเว่นปิด
อืม
มอทอ
มาที่นี่มาที่นี่
เพราะไม่มี
มึงได้ตีกันแน่นอนมึงไม่แบบ
มันจะมีแต่ปิดเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆในช่วงเทศกาลมันจะไม่มีปิดช้าขึ้นช้าขึ้นมันจะเร็วขึ้นเร็วยิ่งช่วงเทศกาลจะปิดเร็วเร็วเร็วขยับขยับขยับจนบางทีไม่เปิดไปเลย
เออ ใช่ ใช่ ใช่แล้วปิดเปิดตามเทศกาลด้วยนะงงปะ กูก็งงเหมือนกันคือ
เออ ไม่ได้เสียมก็แบบ
ไม่ได้เสี่ยมเราก็แค่แบบ
ก็อยากตีกันก็ติด
แนะนำเอออย่าให้อธิการบดีเห็นก็พอแค่นั้นแหละ
มาที่นี่ปิด เออ
อธิการบดีเห็นคลิปนี้ปะ
จะโดนไล่ออก ก็อยู่ในวังของเขา
คิดว่าเขาน่าจะไม่ดูเพราะว่าจริงๆคลิปนี้เราก็อัดให้ เพื่อนๆเราดูกันเองไม่มีใครดูแล้วค่ะช่วงนี้แบบ
ไม่เป็นไรดู สรุปคือเพื่อนๆก็ไม่ดูก็นั่งดูกันอยู่3 คนก็
จริงๆก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นแหละ
ก็ปัด
แบบส่วนตัวมีอะไรที่แบบรู้สึกว่าประเด็นนี้ต้องพูดต้องรู้
อยู่ก็ดีแต่ไม่อยู่ก็ดีกว่าเพราะว่าอ่ะอยู่แล้วอ่ะหนึ่งมันถูกอ่ะใช่ไหมสองคือมันถ้าพูดตามคณะเราอ่ะ คณะฝั่งสังคมอ่ะมันใกล้ใกล้กว่ามากๆแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าคุณเรียนสายวิทย์
มันใกล้ เออ สุขภาพ
สายสุขภาพอ่ะแนะนำมาอยู่หอนอกเลยหอนอกก็จะแพงแต่ว่าก็จะใกล้กับตัวคณะมากกว่าแล้วก็ อย่างที่บอกอ่ะมันเป็นแบบระบบสุ่ม mate ด้วยอ่ะบางทีถ้าเราไม่มีเพื่อนมาอยู่ด้วยอ่ะก็ถ้าเจอ mate ที่ไม่ดีก็จะไม่ดีไปเลยอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยเรายังโชคดีที่เราเจอ
อืม
mate ดีไงแต่ว่าปีเนี้ย mate เราจบละเราก็เลยว่าจะย้ายไปอยู่กับเพื่อนอืม ซึ่งถ้าอยากอยู่หอในจริงๆ แล้วเงินถึงแนะนำให้ไปอยู่โซน B จะดีกว่า แต่ว่าโซน B มันก็จะอยู่สี่คน
ไกลนะนิดนึง
แล้วก็ไกลแต่ห้องจะดีอืม
อย่างนี้ จะบอกว่าแบบ โซน B จะไกลสุด
อืม
อย่างถ้าแบบเห็นคลิปที่เดินมาคือ F กับ C จะไม่ได้ไกลกันขนาดนั้นแต่ว่า
อืม
B อาจจะแยกไปอีกโซนหนึ่งแต่ว่า
อืม
ถามว่าไกลเลยไหมก็ไม่ไกลจาก C
อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้ใกล้อ่ะไม่ได้ติด
ใช่ ถ้าเป็นคนหลับยากก็แนะนำหอ C เห็นไหมคุณเป็นพิธีกรนะคุณอะ
กูไม่ได้เตรียมคำถามมาอันนี้คือเรียวๆคือคิดคำถามสดๆแต่จริงๆไม่ดีนะทุกคนเป็นพิธีกรที่แบบแย่นิดนึง
โอเคงั้นแขกมีคำถามกินเหล้าอีกทีเมื่อไหร่
ไม่นิด พูดออกสื่อได้นะคะ
โอ้ย
พูดเราสื่อได้ จริงอยากถ่ายเกี่ยวกับคณะแบบแต่ว่าจริงๆอ่ะ
เอออ่ะ
รู้เลยว่าคณะนี้เป็นยังไง
กลัวจะแบบ เพราะยายสมุยนะก็ทำอยู่เกี่ยวกับคณะอะไรอย่างนี้แต่ว่าแบบฉันก็อยากจะแบบเพราะว่าฉันอยู่กับพี่ปี3คนหนึ่งเหมือนกันแล้วก็มีแกอีกแล้วก็มีพวกยายกนแกงนั้นอีกฉันก็แบบก็คงจะแบบพลาดเกี่ยวกับคณะอะไรอย่างนี้แล้วแบบต้องไปขอคุณสมุยก่อนว่าเดี๋ยว
อืม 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 อืมเดี๋ยวมัน
ว่า ซ้ำกันต้องถามก่อนแต่ว่าจริงๆคนรู้จักนางกับคนรู้จักฉันก็จะแบบอยู่คนละโซนกันอยู่แล้ว
ทำลายกันโอเค เออคนละโซนนะ
แบบไม่ได้รู้จักแบบคนใกล้ๆกันอยู่แล้ว
ก็ไม่ต้องอยากรู้จักก็ได้นะเราก็ไม่
แต่ว่านางก็ไม่คิดอะไรเพราะมันเหมือนแบบเป็นการแชร์แบบคิดดูคือคลิปของฉันกับคลิปของนางไม่มีทางได้ข้อมูลชุดเดียวกันไปขนาดนั้นอยู่แล้วมันก็แบบจะได้แบบแบ่งปันแบบแชร์ให้คนอื่นรู้หลายๆมุมเลย
อืมอืมอืม ใช่ สมุยอยู่ภาคปกปะโอเค
หอในมีอะไรอีกวะปางช่วยคิดคำถามที
ยังจะไม่จบเลย
เผื่อมีอะไรใช้ชีวิตยังไง
เครื่องซักผ้า
โอเคประเด็นใหม่
เขาบอกว่าเครื่องซักผ้าที่เป็นเครื่องซักผ้าใต้หอในอ่ะบางหอสกปรกมาก
อ่ะ
เลยต้องไปใช้เครื่องซักผ้าที่มันเป็นเครื่องซักผ้าเอกชนอะที่แบบแพงแพงแพงชิบหายอะไรเงี้ย
ที่เป็นฝาหน้า
เออที่มันเป็นฝาหน้าคือถ้า ได้หอที่เครื่องซักผ้าสะอาดหน่อยก็โชคดีไป
จริงๆไม่มี
อืมแต่จริงๆอะไม่มีหรอก
จริงๆก็หอฉันก็มีแบบซักออกมาแล้วผ้าขาวเปื้อนแบบ
เออ เออเออ
มีคราบมีสีอะไรติดออกมาก็
ใช่ เออก็นั่นแหละก็คือถ้าเป็นเด็กที่กำลังทรัพย์ไม่พอก็ หัวในก็อาจจะเรื่องซักผ้าเนี่ยลำบากอยู่เพราะว่าถ้าจะซักให้สะอาดเลยอะต้องใช้ของประตูเอ ของเอกชนอะที่เป็นประตูหน้าเออที่มีประตูหน้าเออที่มีฝาหน้าเออนั่นแหละ
ประตูหน้า ฝาหน้า
นั่นแหละครับ
แล้วกล้องสั่นเลยว่า
นั่นแหละซึ่งมันจะแพงแบบแพงชิบหายแล้วผ้าที่ซักแต่ละทีมันก็จะไม่คุ้มเท่าไหร่แต่ว่าสะอาดแน่นอน แต่ว่าตู้ซักผ้าทั่วไปก็คือใช้ได้เท่าไหร่ก็ได้แต่ว่านั่นแหละคุณภาพก็ตามนั้น
แต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแหละทุกคน
อืมเออแต่มันก็ไม่ได้แย่ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นมากก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาเพราะนี่ก็ใช้ได้ไม่มีปัญหา
เห็นรูปแม่น้ำอเมซอนตรงนั้นไหมคะ
แม่น้ำอเมซอนที่มีตัวเหี้ย
ใช่ อย่าเรียกน้อง
ตัวเงินตัวทองน้องไนท์และ
น้องจุ๊บ
น้องจุ๊บโอเคโอเคค่ะโอเค
ก็ตึกค่ะแล้วตรงนู้นก็ตึกค่ะ
โอเค
นั่นหอบี
อ๋อนั่นหอบีโอ้มอเราอะไรเหตุค่อนข้างกว้างใหญ่นะคะ
เออก็มอนี้นะคะตรงเนี้ยเป็น E 5หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใช่ E แล้วก็ข้างๆ E ถัดไปเป็นหอเรา
ก็จะมี E F M นะคะที่ มีคลองล้อมรอบเหมือนแบบว่ากลัวข้าศึกบุกเลยมีคลองล้อมรอบ
เป็นเกาะ
ขุดคลองไปเลย
โอเค
เป็นไปได้
<laughs> เนี่ยแล้วก็ไปเปิดของเขาไปเรื่อย
นี่ตอนนี้ก็ถือว่าเพื่อน
ก็มีอันนี้ส่วนกลางแหละ อันนี้ก็คือแบบมองลงไปก็จะเห็นสวนที่เราผ่านมาเมื่อกี้อ่ะ เออซึ่ง <laughs> ไม่เห็นเลยเลย
ตรงนั้นก็ตึกค่ะ
<laughs> มองไปทางไหนก็ตึกแหละ แต่ว่าถือว่าค่อนข้างเขียวขจีกว่ามออื่นๆแล้วนะ ส่วนตัว โอเคลงลิฟต์ลิฟต์ไวมาก ก็คือพี่เต้ไป เอาผ้าที่กำลังซักอยู่พอพูดเรื่องซักผ้านางก็เลยนึกออกว่าอ่ะฉันซักผ้าไว้ ก็เลยลงไปเอาผ้าแบบนึง แต่ว่าเรามาพูดเรื่องฟิตเนส ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่า facility ก็คือนอกจากสวนที่ผ่านมาเมื่อกี้ข้างล่างก็จะมีฟิตเนสก็อยู่เป็นห้องขึ้นมาข้างๆสวนนั่นแหละ ก็จริงๆที่สวนก็จะมีแบบเครื่องเล่นอะไรอย่างงี้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าก็จะมีฟิตเนสที่แบบเป็นลู่วิ่งเป็นอุปกรณ์ ก็แบบ ก็เป็นเล็กๆของหอ C นะฟิตเนสหอ C นะ แต่ว่าหอ F เนี่ยจะไม่มีฟิตเนสแต่ว่าเรามีสนาม กีฬาเอ้ยสนามวิ่งนั่นแหละอยู่ตรงข้ามมอ หอ B ก็มีฟิตเนสโอ้ฟิตเนสหอ B คือ อย่างนี้ ไม่ได้หมายถึงคน หมายถึงเครื่องจริงๆเครื่องเยอะเครื่องดีก็แบบมีให้เล่นหลากหลายอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะพาไปด้วยเพราะว่า ทุกคนเราได้เจ้าของห้องที่อยู่หอ B แล้ว ตอนแรกจะไม่ได้แล้วที่เราพูดกันไปคลิปแรกว่าแบบไม่แน่ใจว่าจะพาไปดูได้ใช่ปะแต่ว่าตอนนี้เราได้แบบเพื่อนแบบว่าเออมาได้อย่างนี้ เดี๋ยวจะให้เพื่อนพาทัวร์เนาะ ก็ประมาณนี้หอ C น่าจะมีแค่นี้คิดว่าน่าจะยังไม่มีอะไรแหละ ค่ะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าไปเจอหอ B เนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใช่หมายถึงว่าคณะเนี้ยมันทำวิจัยเยอะปะ
อืม อืม
บอกโอ้โหขนาดเรียนภาคปกยังได้ทำวิจัยเลย
ใช่เออภาคปกยังได้ทำวิจัยเลย
ภาควิจัยตาย <laughs> คือทำวิจัยเลี้ยงชีวิตแทนข้าวอ่ะกินวิจัยแทนข้าว
ใช่ เออแล้วเราก็ต้องยอมรับหน่อยว่าคณะเราอ่ะอาจารย์แต่ละคนอ่ะแกจะมีธงที่แบบ
เออ
ไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะเข้าใจปะก็คือ logic แต่ละคนอ่ะจะไม่เหมือนกันเลยแล้วก็ไม่เหมือนชาวบ้านเลยเพราะฉะนั้นอ่ะ
อืม
บางงานบางอย่างอ่ะเขาจะมี bias ของเขาเองเพราะฉะนั้นมันจะต้องเราจะต้องมีไหวพริบนิดนึงว่า ต้องเขียนงานยังไงวะให้อาจารย์คนเนี้ยถูกใจใช่
ก็สายสังคม สายสังคมก็จะอาจารย์ได้เป็นอย่างนี้แหละเพราะว่ามันไม่มีสายแบบสายวิทย์มันจะเป็นถูกกับผิดอะไรเงี้ยสายสังคมก็จะ
ใช่ ใช่ อืม ถ้าอยากเรียนคณะนี้แนะนำไปภาคปกแต่ว่าถ้าอยากทำวิจัยจริงๆมาวิจัยก็ได้เพราะว่า
อืม อืม
วิจัยเนี่ยมันจะคุ้มตรงที่เราจะได้เทคที่เป็น license ที่ถูกต้องไม่ต้องไปขุดเองไม่ต้องไปหาเองไม่ต้องไปซื้อเอง
อ๋อเขามีมาให้
อันนี้คือข้อดีใช่แต่ว่าค่าเทอมก็จะแพงชิบหายเหมือนกันค่ะ
<coughs> คิดว่ารุ่นคุณนี่จะ ได้ไปต่างประเทศโครงการนั้นไหมที่แบบยกเลิกเพราะโควิดมาตั้งหลายนมนาน <laughs> หลายปีคิดว่ารุ่นคุณจะทันได้ไปไหมคะแบบไปจีนไปเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
กูกลัวเราจะพูดออกสื่อไม่ได้ เอาเป็นว่าขอให้มันมีละกันเพราะว่าก็เปลี่ยนคณะบดีแล้วเนาะแล้วก็โควิดก็หมดแล้วเนาะเปิดประเทศแล้วเนาะก็
อ่าขอให้มัน เออ
ควร